ตั้งแต่ในรายการคนดังนั่งเคลียร์แล้วผมบอกว่าขอร้องนะ ขอร้องว่าสงสารให้ผิดให้ถูกคน อย่าไปสงสารผิดคน ผมเป็นคนชัดเจนอยู่แล้ว ผมเป็นคนชัดเจนอยู่แล้ว ผิดหรือถูกมันต้องมีเหตุมีผล นะฮะไม่ใช่แบบอยู่ตามอำเภอน้ำใจเอาใครยังไม่ได้น้ำพริก ราคาพิเศษไปกดหมดแล้วจบกันไปเร็วๆไม่ได้ไม่ได้นะต้องให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนอุตส่าห์แบบช่วยกันกระตุ้นก่อให้เกิดความยุติธรรมลดคอร์รัปชันลดการเอาเปรียบสังคม แต่อยู่ๆก็มีคนปากเสียเนี่ยพยายามจะพูดว่าเป็นศาลเตี้ยมี ทำตัวเป็นคน power ถ้าคนเราไม่ช่วยกันแบบนี้ประเทศชาติจะอยู่ยังไงในเมื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐก็คอร์รัปชัน ถูกไหมคนฉลาดก็วางแผนเอาตัวรอด คนจน คนที่รู้ไม่ทันคือคนเสียหายทุกคน ถ้าไม่พูดแล้วจะทำยังไง แต่มันตลกอ่ะผมว่ามันตลก มันตลก ไม่ต้องไปตีความอะไรมันเยอะหรอก <coughs> ตีความแค่ผิดกับถูกก็พอละแล้วมีเหตุและมีผลคุณไม่ต้องไปตีความเป็นอย่างอื่นหรอก สังคมมีแค่นี้แหละไม่ต้องไป emotional ไม่ต้องไป emotional ใดๆทั้งสิ้นเลย มันแค่ผิดกับถูกเท่านั้นน่ะไม่ต้องไปเยอะ ไม่ต้องไปอุ้ย อย่าไปซ้ำเติมเขา คนล้มอย่าข้ามมันคนละเรื่องกันนะ มันคนละเรื่องกับที่เรากำลังคุยกันอยู่ สังคมไทยเป็นสังคมแบบนี้มันถึงซ้ำๆซากๆซ้ำซากและจำเจไปกดตะกร้ากันก่อน เป็นสังคมเมืองนอกนะ <coughs> ไม่ต้องใครอ่ะ <coughs> สิงคโปร์เกาหลีญี่ปุ่นก็ได้ง่ายๆถ้าศิลปินหรือคนในวงการบันเทิงทำผิดแม้กระทั่งนิดเดียว นิดเดียวอ่ะ ไม่ว่าเมาแล้วขับ คดีฉ้อโกงคดีตบเมียคดีอะไรก็แล้วแต่นิดเดียวอ่ะเขาถอดทุกอย่างทิ้งเลย แล้วไม่มีโอกาสเลยที่จะกลับมาอีก ถูกไหม นี่เราไม่ได้พูดว่าเราจะไปแบบ เจาะจง3คนนี้นะเดี๋ยวทุกคนก็มาอคติอีก แต่เราก็จะบอกให้ฟังเลยว่าถ้าเราไม่ใช้ยาแรง ถ้าเราไม่ชัดเจน มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยล่ำไป ถูกไหมอ่ะใครถูกกดหนึ่ง ถูกไหมใครถูกกดหนึ่ง เหมือนกัน ที่คุณบอกว่าคดีข่มขืนคดีค้ายาเสพติด จับได้อยากจะให้ยิงเป้าจับได้นู่นนี่นั่น <coughs> ทำไมแบบนั้นคุณอยากให้ยาแรงไง เพราะคุณคิดว่ากลัวว่าจะเกิดกับตัวคุณ แต่หลายๆคนนะที่มาออกความเห็นเรื่องดิไอคอนนะ คุณไม่ได้เป็นผู้เสียหายไง คุณเข้าใจผู้เสียหายบ้างไหม ที่สำคัญที่สุดมันคือเรื่องของความเหมาะสมและเรื่องของกฎหมาย ศาลยังไม่ได้พิพากษา ว่าเขาผิดหรือถูก แต่ภาพรวมของการทำและความเสียหาย มันก็มากเกิน ที่เราอะนะฮะจะต้องไปพูดเป็นอย่างอื่นเราก็ต้องพูดเป็นในข้อเท็จจริง เท่านั้นเอง แล้วตำรวจก็ให้ข้อกล่าวหาไปเรียบร้อย นะฮะตำรวจเขาจะให้ข้อกล่าวหาเขาไม่ได้มาอยู่ๆ มาให้ตั้งข้อกล่าวหาบ้าๆบอๆหรอก เขาต้องคิดแล้วคิดอีกวิเคราะห์แล้ววิเคราะห์อีก เขาป้องกันตัวของเขาเหมือนกัน ไปกดน้ำพริกก่อนเร็วๆทุกคนราคาพิเศษ ใครไม่กดคือพลาดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้คนที่ไม่พายแต่เอาตีนลาน้ำอะผมว่ามันแปลกๆไปนั่งด่าหนุ่มกรรชัยด่าทนาย ด่าคนนู้นด่าคนนี้บางคนก็มาว่าผมอีกหาว่าไม่ชอบดาราก็ผมไม่ชอบดาราสามคนนี้มันจะผิดตรงไหนวะ คุณจะชอบก็เรื่องของคุณไม่ได้ว่าอะไร คุณก็พูดถึงความชอบคุณไปก็ได้ แต่คุณก็มาบังคับให้ผมไปชอบเหมือนคุณไม่ได้ ถ้าเป็นจีนนี่บอกเลยนะ <coughs> ไม่เหลืออะไรเลยครับยึดหมดทุกอย่าง ยึดทุกอย่างโดยที่ไม่ฟังอะไรแล้วและดาราเนี่ยจะต้องหายสาบสูญไปจาก ประเทศเลยคือนิ่งหายไปเลย แล้วสั่งถอดงานทุกงานที่มีอยู่ทันทีห้ามออกอากาศ แต่ประเทศไทยอ่ะอารมณ์อร่วยใจดีแต่คนไทยต้องมีสติกว่านี้นะ ถ้าไม่มีสติเนี่ยเปรียบเสมือนคนไม่อยากช่วยเหลือประเทศชาติให้มันดีขึ้น ยืนอยู่บนความจริงเหตุและผลสติ สติ นะฮะสติเท่านั้น ไม่มีสติเลยผมพยายามจะพูดให้เพื่อมีสติ คุณต้องไปสงสารผู้เสียหายนะฮะคุณจะไปบอกว่าก็ผู้เสียหายมันโง่เอง ผู้เสียหายมันโลภเองคุณพูดอย่างนั้นมันก็ถูก แต่ถามว่านั่นคือนิสัย แต่เรากำลังพูดถึงข้อกฎหมาย และการกระทำความโลภทุกคนมีหมด ผมก็โลภคนอื่นก็โลภ <coughs> แต่ถามว่าโลภแล้วเรา จะอาศัยแบบความโลภของคนแล้วเราจะไปละเมิดเขาหลอกลวงเขามันใช่ไหมล่ะ มันก็ไม่ใช่อีกแหละ เราไม่ต้องไปดูอะไรหรอกเราดูข้อกฎหมายเหตุและผลก็พอแล้วอย่าไปเยอะเลย อย่าไปเยอะเลย ผิดก็คือผิด นะฮะผิดมันก็ชัดเจนด้วยวิธีการผลของมันการกระทำชัดเจนอยู่แล้ว มันไม่มีอะไรที่จะต้องเอาไปอธิบายไปมากกว่านั้น นะไม่ต้องไปอธิบายอะไรมันมากกว่านั้นหรอก นะฮะ มันมีเหตุและมีผลของมันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะอย่าไปว่าคนที่เขาตั้งใจทำเพื่อให้สังคมมันดีขึ้นเพียงแค่คุณไม่ทำหรือคุณทำไม่ได้ หรือคุณมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือคุณ ไม่สนใจสังคมหรือคุณไร้เหตุผลเกินไปแค่นั้นน่ะ มานั่งบ่นกันอยู่ได้ ยิ่งตอนนี้ผมเห็นอะไรนะ พยายามจะมีเอาภาพดาราภาพมีนพิชยา มาใส่กับเพลงเศร้าๆดูเหมือนว่า แล้วก็แบบมีแบบวลีพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยแบบเห็นใจ อยากให้ อยากอะไรนะขอให้ปลอดภัยขอให้กลับมาเร็วๆขอนู่นนี่อะไรเงี้ย คือคุณเข้าใจไหมคุณสงสารคนที่เขาเสียหายไหม คุณไม่ ถ้าคุณไม่เห็นใจผู้เสียหายแบบ โอ้โห เป็นเท่าไหร่คนนะไม่อยากจะคิด คุณอย่าทำเลยสงสารคนที่เข้ามาเห็นบ้าง หลายๆคนเขาเจ็บปวด มันก็เลยเป็นค่านิยมประหลาดอะ เอารูปผู้ต้องหามาแล้วก็มาใส่เพลงเศร้าเพลงดูมีราคา เพลงดูมีความสำคัญบัลลังก์เมฆ แผ่นฟ้าคือมันกลายเป็นว่าคุณกำลังจะแปลสารว่าเขาเป็นคนดี แต่เหมือนว่าถูกกระทำหรือตกอยู่ในช่วงแห่งความลำบาก พวกเราต้องไปให้กำลังใจเขารอคอยมันคนละเรื่องกันนะฮะ มัน ผมไม่ได้แอนตี้เขาซะทีเดียวนะแต่ผมไม่ชอบในสิ่งที่มันมีผลเสียหายต่อคนอื่นเท่านั้นเอง มันเสียหายจริงๆมันเสียหายโดยพิสูจน์ได้ แล้วเขาก็ชัดเจนมันเห็นอยู่เขาเคยพูดอะไร digital footprint มันมีอยู่แล้ว แล้วเวลาที่เขามาแถลงข่าวเขาพูดว่าอะไร มันก็ดีอยู่แล้ว เนี่ยอย่างคนเนี้ยอ่ะเขียนว่าจ้าพ่อคนดีน้องพลอยเนี่ย มันคือ ผมไม่ได้เป็นคนดีผมคุยเรื่องของผม ถ้าคุณไม่สนใจคุณก็ออกไป บล็อกให้ มันคนละเรื่องกันเนี่ย คนพวกนี้เอาจริงๆนะ ประเทศไทยไม่ไปไหนเพราะคนเหล่านี้แหละ เราไม่ได้พูดถึงดีหรือไม่ดีเราพูดถึงผิดและถูก ความเหมาะสม ก็นี่ไงคนผิดทำไมต้องยกย่องก็นั่นแหละ บล็อกมันเรียบร้อยแล้ว คือไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรก็ได้อยู่เฉยๆ ตอนนี้ผมเห็นค่านิยมเอารูปของ <coughs> คนผิดมาแล้วประกอบกับเพลงแบบโอ้โห บางคนใส่1 ใน 100อย่างเงี้ย หยาดเพชรอย่างเงี้ยอะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจ อะไรของเขา คือจะเล่นอะไรกันเนี่ย แล้วก็แคปชั่นว่า สงสารจังเลยสงสารจับใจเดี๋ยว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  เดี๋ยว ทุกคนไปกดน้ำพริกก่อนไปคนละหนึ่งราคาพิเศษ อันเนี้ย ไม่ work บอกตรงๆว่าไม่ work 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 นะไม่ work ตราบใดที่สังคมเป็นแบบเนี้ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ล้ำไป มันก็จะไปของมันเหมือนเดิมกลับมา loop เดิม ใครเขาจะพยายามช่วยผลักดันให้มีมาตรฐานให้มีการหลอกลวงน้อยลงให้ตกหลุมพราง ให้สังคมมันดีขึ้นให้คุณปลอดภัย แต่คุณก็กลับมา loop เนี้ย คนผมรู้ว่าคนที่เอาออกมาพิมพ์เป็นคนที่ไม่ได้กลุ่มผู้เสียหาย คงจะเป็นอย่างนั้นเพราะผู้เสียหายคง กับครอบครัวญาติโกโหติกาเขาก็ไม่โพสหรอก เพราะฉะนั้น แยกแยะนิดนึงใช้เหตุและผลหน่อย ใช้เหตุและผลไม่งั้นสังคมมันอยู่ยาก ถ้าจะเอา emotional อย่างเดียวมันอยู่ยาก เข็นกันขนาดนี้ยังได้แค่นี้เลย <coughs> ถ้าไม่เข็นชีวิตจะไปทางไหนกันเนี่ย หรือจะให้อยู่เฉยๆก็ได้มันไม่ได้เดือดร้อนนะ อ่ะอีก10กระปุกใครจะรับราคานี้ ผมเปลี่ยนราคาเลยนะโอเคจบข่าวเนาะ ช่วยไปธรรมชาติถ่ายทอด 1 ทุ่มตรงครับ อยากให้มีคนอย่างบอสและกรรชัยสัก10 ล้านคนไม่หรอกครับมันก็ยังมีคนบางคนที่แบบ ไปนั่งด่ากรรชัยเขาอยู่ได้ ว่า หิวแสงอยากดังสารเตี้ย อะไรอย่างเงี้ยผมว่าแบบ โอ้โห ประโยชน์กับสิ่งที่คุณกล่าวหามันคนละเรื่องกันเลย นะมันคนละเรื่องกัน คุณต้องดูก่อนว่าถูกและผิด หรือมันคืออะไรความเหมาะสมมันคืออะไร ความโลภมันก่อให้เกิดปัญหาของคนอื่น มันคืออะไร คุณอย่าหลับหูหลับตาเข้าข้างไปเรื่อยเปื่อย มันทำให้สังคมมันอยู่ยาก มันยากอยู่แล้วยิ่งยากขึ้น ต้องเอาให้หนักจะได้ไม่กล้าทำอีกใช่ ดาราไม่ใช่เทวดาดาราก็มนุษย์ปกติเหมือนพ่อค้าแม่ค้าช่างก่อสร้าง พนักงานตามถนนเดินกันทั่วไปเหมือนกันใช้กฎหมายเดียวกัน มีศักดิ์ศรีเท่ากัน อย่าไปยกย่องให้มีศักดิ์ศรีเกินคน อย่าไปยกย่องให้มีศักดิ์ศรีเกินคนทำไมอ่ะถึงจะพูดเฉพาะดาราทำไมคุณไม่สงสารพอมั้งอ่ะ มีนพิชยากับพอแซมกับพอกันกับพอก็เป็นคนเหมือนกันเท่ากัน ทำผิดในเคสเดียวกัน ทำไมจะต้องมานั่งแบบอวย คนทำความผิดเฉพาะเขาเป็นดาราผมไม่เข้าใจคนไทย อย่างนั้นก็ต้องไปอวยพอบางทีเพราะลูกพอก็มีอายุ14แล้วลูกผู้หญิง รอพอเธอกลับมากับเปิดเพลงบัลลังก์เมฆให้พอด้วย อย่างเงี้ย มันทำให้สังคมเราไปต่อยาก เพราะว่า mentality ของคนในสังคมเนี่ย มันดูแปลก มันดูแปลกผมดูแล้วผมสงสาร ผมสงสารคนที่คอมเมนต์ว่าแปลกๆ คุณจะปล่อยให้สังคมที่เราอยู่มันแบบถูกก่อนทำลาย หรือถูกเอาเปรียบโดย คนที่วางแผนมาเพื่อการนี้เลยเหรอแล้วคุณก็จะปล่อยมันไปพอถูกจับได้ ไม่มีใครไม่ตั้งใจหรอกครับ ผมพูดได้เลย ทุกคนที่ถูกจับไปเนี่ย มันคือคนที่ตั้งใจทำให้มันเกิดทุกคน ถ้าไม่ตั้งใจเวลาแถลงข่าวเขาจะมาโกหกทำไม เวลามาแถลงข่าวยังโกหกไปทางอื่นอีก <coughs> อ่ะอีก5กระป๋องเร็วอีก5กระปุกน้ำพริกราคาพิเศษ น้ำพริกราคาพิเศษกดน้ำพริกแล้วเร็วๆฝากไว้ด้วยนะทุกคน ช่วยๆกันเนาะสำหรับคนที่เข้าใจ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจก็นั่นแหละครับ ก็มันก็เป็นแบบนั้นนะฮะ แล้วผมก็ไม่รู้จะทำยังไง มันก็ต้องปล่อยไปคนประเทศไทยก็ยังคงเป็นแบบนี้ เพราะถ้ามันเป็นแบบนี้บ่อยๆอ่ะ ผมก็คิดว่าก็ไม่อยากพูดเรื่องอะไรเลย คงไม่มีประโยชน์จะต้องทำตัวเป็นคนเห็นแก่ตัวคือทำมาหากินอย่างเดียวไม่ต้องพูดอะไรเพื่อสังคม มันก็ได้แต่เงินอยู่แล้วไม่เห็นเป็นไร ถ้าตราบใดที่ หลายๆคิดเพียงแค่นี้ก็ทุกอย่างก็จบลง แอมตั้งใจไหม ผมพูดได้คำเดียวว่าทุกคน รู้ทั้งหมดว่ามันคืออะไรโอเคปะ ถ้ารู้ทั้งหมดอ่ะเพราะเขาอยู่ในเหตุการณ์อยู่ซ้ำๆอยู่มานานอยู่เป็นปี รู้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นจะบอกว่า ไม่รู้เรื่องไม่ได้ มีใครไม่รู้บ้างอยู่กันเป็นปีไปเที่ยวต่างประเทศไปกินข้าวทำงานขึ้นโชว์ อบรม รู้หมด ทุกคนรู้ทุกคนทราบ แต่ทุกคนไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ คำว่าไม่คิดว่าเป็นแบบนี้คือไม่คิดว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นขนาดนี้ ก็นึกว่าแป๊บๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ก็จบ